มาครับลูกค้านะครับผมมีรถกระบะนะครับน่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยผมบอกเลยว่านะครับใครกำลังมองหานะครับรถกระบะนะครับนะสี่ประตูยกสูงนะคะเกียร์ออโต้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับนะครับเจ้าโตโยต้านะครับรีโวนะครับคันนี้เป็น สองจุดสี่ ตัวมิดเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับและมากับราคาเพียงแค่หกแสนกว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับและที่สำคัญคันนี้ลูกค้าดูเลยช่วงล่างนะครับเป็น Superflex Suspension แล้วเรียบร้อยนะครับมากับล้อแม็กนะครับ ปัดหน้าดำสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวนะครับทุกซอกทุกมุมกับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับ Prerunner นะครับ double cab เกียร์ออโต้คันนี้กันเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลยลูกค้า และได้สิบตัวสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะครับก็มาชมคลิปเต็มนะครับผมเสมอนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำคลิปดีแบบนี้มานำเสนอให้ให้กับลูกค้าด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวแบบจัดเต็มกับเจ้า Revo คันนี้กันเลยนะครับว่ามีออปชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้างและสภาพโครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะสวัสดีครับนะครับพวกผมเซลเบิร์นนะครับนะวันนี้ก็มีรถกระบะนะครับสิบตัวยกสูงนะครับลูกค้านะครับอย่างเกียร์ออโต้นะครับนะอย่างแบรนด์หลักนะครับอย่าง Toyota Revo มานำเสนออีกหนึ่งคันเลยลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะครับนะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะก่อนมาชมคลิปเต็มนะครับผมเซลเบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำคลิปดีนะครับและเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัวมิดกันเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะครับเป็นตัว Prerunner นะครับ Double Cab เกียร์ออโต้นะคันนี้นะครับมากับตัวรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยลูกค้านะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้แบบนี้เลยนะครับพร้อมไฟ daytime มาให้ครบๆเลยลูกค้านะครับพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้แบบนี้เลยและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าได้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เพิ่มอีกสองจุดเลยนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับตัดด้วย piano black แบบนี้เลยนะครับนะตัดขอบด้วยนะครับสีโครเมียมนะครับหรือเขาเรียกว่าหน้าหมูป่านั่นเองนะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะพี่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับนะกับตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับนะ ล้อแม็กนะครับปัดหน้าดำนะครับนะสวยๆเลยลูกค้ารับขอรับด้วยยางโยโกฮาม่านะครับนะลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับยางนะครับได้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับนะมาพร้อมกับช่วงล่างนะครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าสภาพกริบๆเลยนะครับนะ บนด้านล่างมีให้นะลูกค้านะสีดำนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะสภาพสวยๆเลยนะครับในส่วนของนะครับสติกเกอร์นะครับไฮรักอยู่ครบนะครับในส่วนของนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวตัวนะครับเป็นครอบกระจกแบบโครเมียมมาให้นะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะภายในนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับคนขับปรับไฟฟ้ามาให้แบบนี้เลยนะครับเบาะตัวใหญ่นั่งสบายนะลูกค้านะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นเกรด A เหมือนเดิมเลยลูกค้าสภาพสวยๆกริบๆเลยนะครับนะ ปั๊บประตูนะครับเป็นอาร์คนะครับสวยๆเลยนะครับลูกค้าสภาพกริบๆเลยนะครับใครหาอยู่นะครับนะไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะกับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะตัวโครงสร้างนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะใครหาอยู่นะฮะรีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยนะครับสติกเกอร์มอกรนะครับสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบนะครับตัวหัวน็อตประตูนี่ครับด้านในไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขาดแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยหัวน็อตนะฮะสีอยู่ครบนะครับไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับนะสภาพยิบๆแบบนี้เลยนะครับด้านในนะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับใครหาอยู่นะครับพี่น้ำไม่ควรพลาดเลยนะครับกับรถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับนะ PRERUNNER Double Cab นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมากับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้านะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับมาพร้อมวันติดหลังการขายนะในส่วนของเครื่องเกียร์นะให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะช่วงล่างด้านหลังนะครับสภาพสวยๆเลยลูกค้านะครับนะล้อแม็กนะครับ ปัดหน้าดำเหมือนกันเลยนะครับนะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับไม่มีร่องรอยถลอกเลย นะครับดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ Superflex Suspension อยู่ครบนะลูกค้าด้านหลังนะครับได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับบนด้านหลังมีให้นะลูกค้านะพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังถึงสี่จุดเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ Hilux Revo นะครับอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์ Hilux อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับไฟเบรกทุกที่สามมีให้นะครับมือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมนะลูกค้านะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังวิ่งจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์โตโยต้าอยู่ครบนะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ ตัวแม็กไลเนอร์นะลูกค้าสภาพกิ๊บๆเลย นะครับตัวแม็กไลเนอร์แทบไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมตัวโครงสร้างนะครับเกรด A เหมือนเดิมลูกค้านะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันโครงสร้างเกรด A ด้วยนะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะพี่นะรีบมาจับรีบมาจองได้เลยนะฮะหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สามนะฮะสอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์นะครับเซลเบิร์น ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะอาเขียวจากเมืองนี้ได้เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับลูกค้าสวยๆเลยแบบนี้เลย นะครับนะตัวเพลาด้านหลังนะครับตัวยางอะไหล่อยู่ด้านล่างครบดอกยางแน่นๆตัวโช้คสวยๆ นะครับนะใครสนใจนะพี่นะ รีบมาจัดได้เลยนะฮะการราคาดีๆนะครับราคาเราๆนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ PRERUNNER นะฮะ Superflex Suspension อยู่ครบทั้งสองฝั่งเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะล้อแม็กปัดหน้าดำสภาพกิ๊บๆเลยนะครับ นะในส่วนของนะครับช่วงล่างด้านล่างลูกค้าสภาพสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นะ สวยงามมากนะครับใครหาอยู่นะพี่นะรีบมาจัดได้เลยนะครับใครหาสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สามนะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์นะครับเซอร์เบิร์นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ ใครสนใจนะพี่รีบมาจัดเลยนะราคาดีมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญลูกค้าประหยัดไปเป็นหลายแสนนะครับจากป้ายแดงตัวนี้ผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณเก้าแสนกว่าบาทพี่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับรถนะครับโครงสร้างเกรด A แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะเดี๋ยวผม แต่ก็ที่สำคัญนะผมมีบริการตรวจรถให้นะลูกค้านะจากหน่วยงานกลางนะครับนะไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะ รับรองปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะสี่ประตูนะครับไว้ใช้งานนะลูกค้านะเป็นยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้นะฮะไม่ควรพลาดเลยและที่สำคัญลูกค้าได้หน้าใหม่นะครับหน้ารถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับและที่สำคัญนะลูกค้านะสภาพโครงสร้างเกรด A แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะว่าเรามีรับประกันการขายให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเครื่องเกียร์ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับ บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆลูกค้าพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเราได้เก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับนะ หาทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะผมจะพาลูกค้าดูแบบเนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับนะกับตัวโครงสร้างตัวรถนะครับที่รับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หากใครนะกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะครับผมขอแนะนำในคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะฮะสำหรับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตรงมิดนะครับนะ Prerunner Double Cab นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้เป็นสิบตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ มากับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับมาพร้อม warranty การขายให้แบบแน่นๆเลยนะครับและที่สำคัญรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันต่อนะครับลูกค้าว่าตัวมิดนะครับออปชันด้านในนะครับมีอะไรให้ลูกค้าบ้างและสภาพภายในเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับผม นะครับด้านในเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูแบบ real ๆเลยนะครับหน้าปัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ ตรงกลางนะครับแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับมีภาพสามมิติมาให้แบบนี้เลยนะครับแสดงไฮรักนะครับคันนี้เลขมาอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลพี่เก่ารถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะและที่สำคัญนะครับได้คอนโซลด้านหน้าสีดำมาสภาพสวยๆเลยลูกค้านะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะฮะ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเลยครับนะแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมตรงนี้สวยๆเลยลูกค้า มาพร้อมกับช่องเก็บของนะครับด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลยลูกค้าคู่มืออยู่ครบเลยนะครับนะ ตรงกลางนะครับได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะลูกค้าแต่ว่าตัวนี้นะครับยังไม่รองรับ Apple CarPlay นะถ้ารอง Apple CarPlay Android Auto นะครับจะเป็นในส่วนของตัว Mid นะตัว Entry นะครับนะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังวิ่งจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะครับเป็นจอทัชสกรีนมาให้ครบๆเลยนะครับนะสภาพสวยๆเลยสามารถเปลี่ยนได้นะครับลูกค้าตัวไฟตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับนะ อ่ะผมเปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่นะเราสามารถเปลี่ยนแถบอ่านะครับ สีตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับว่าลูกค้านะครับต้องการแบบไหนนะครับนะแบบไหนมองและสบายตานะครับลูกค้าก็เลือกแบบนั้นได้เลยตัวแอปมาให้นะครับโตต้านะครับสมาร์ท มาให้ครบเลยนะครับเรดิโอนะครับก็บลูทูธได้นะฮะ เอ ได้นะครับนะแล้วก็ เอฟ เอ็ม ได้อยู่แล้วตามปกตินะครับแอร์นะครับเป็นแบบอนาล็อกมาให้แบบนี้ลูกค้าพร้อมช่องจุดบุหรี่นะครับสองช่องเลยครับช่อง ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งช่องนะครับช่อง ยู เอ็กซ์ ให้อีกช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้อีกหนึ่งห้องนะครับอีกช่องนะครับภาพสวยๆเลยที่วางแก้วมีให้สองใบนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed แบบนี้เลยมาพร้อมขับขี่ Eco Mode และ Power Mode มาให้แบบนี้เลยนะครับนะตรงกลางก็มีช่องเก็บของให้นะครับนะแล้วก็นะครับด้านบนนะครับได้ภาพหลังคาสีเทาและลูกค้านะแทบไม่มีรอยเลอะเลยสภาพสวยๆเลยไม่มีรอยเจอแรงสิ้นนะครับมีที่เก็บแว่นด้านบนให้นะครับพร้อมไฟส่องสว่างด้านหน้าสีส้มถึงสองดวงแบบนี้เลยนะฮะสภาพสวยๆเลยนะครับในส่วนของทิกเกอร์แอร์แบ็กนะครับที่ม่านบังแดดผู้โดยสารตอนหน้าอยู่ครบทั้งด้านนอกด้านในนะครับนะตัวกระจกมีให้แบบชัดเจนนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านะครับส่วนของคนขับนะครับก็จะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าตัวแบงค์ม่านบังแดดนะครับไม่เลอะเลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับนะแล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวาให้ครบนะรองรับคำสั่งเสียงได้นะครับสามารถรับสายวางสายได้นะครับสภาพสวยๆเลยลูกค้านะครับพวงมาลัยไม่มีลอกเลยนะครับ นะสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับลูกค้า Prerunner Double Cab นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลลูกค้ากับรถปี สองพันยี่สิบสอง กับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าคันนี้ป้ายแดงนะครับอยู่ประมาณ เก้าแสนกว่าบาทลูกค้าอย่างน้อยนะครับลูกค้าประหยัดไปแล้วนะครับประมาณ สามแสน นะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับนะได้เบาะหนังสีดำเช่นกันลูกค้านะครับตัดด้วยสีขาวกันเลยสภาพสวยๆเลยนะครับเบาะตรงกลางนะครับเท้าแขนดึงลงมาได้นะครับมีที่วางแก้วให้สองใบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับมีส่วนของตะขอนะครับไว้เกี่ยวได้นะลูกค้าสภาพสวยๆเลยแล้วก็ด้านหลังนะครับมีที่เกี่ยวตรงหลังคาให้อีกสองอันสำหรับลูกค้าที่ใช้รถเดินทางคนเดียวนะครับเราต้องแขวนเสื้ออย่างเช่นเสื้อยืดนะครับสูทหรือเชิ้ตอะไรพวกนี้นะครับเพื่อไม่ให้ยับนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยในส่วนของแผงประตูนะครับได้เป็นสีดำนะครับ หนังสีดำนะครับดัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะครับแล้วก็สวิตช์กระจกนะครับสี่บานนะครับล็อกนะครับประตูเปิดล็อกนะครับล็อกหน้าต่างและปรับพับกระจกไฟฟ้ามาให้แบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะลูกค้าว่าห้องเครื่องนะครับสภาพเป็นยังไงบ้างกับรถปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์หนึ่งแสนนะครับหกหมื่นโลนะครับสภาพห้องเครื่องจะเละไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับผม มาครับเรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับหรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับของ Toyota นะครับ Revo นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเครื่องตัวยนต์ตัวเดียวที่ใช้ทั้ง Revo และ Fortuner เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับตัวฝาครอบเครื่องนะครับ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนลูกค้าโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับตัวล็อกตัวล็อกรถนะครับตัวล็อกฝาครอบเครื่องอยู่ครบทั้งสองตัวเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะลูกค้านะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆแบบนี้เลย ครับผลน็อตด้านในนะครับก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยสภาพสวยๆเลยนะครับในส่วนของ เอ บี เอส นะลูกค้าตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดเลยนะครับสภาพเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับนะนี่คือรถเลขไมล์แสนหกลูกค้ากับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับคันด้านหน้านะครับนะสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับ ตัว L นะครับตัว R ชัดเจนนะครับจากโรงงานแบบนี้เลย แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวลูกค้าสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับนะ อ่านะครับ สวยๆเลยนะครับนะ ตัวโครงสร้างต่างๆนะครับแทบไม่โดนกระทบมาเลยนะครับ นะตัวเพจอยู่ครบนะครับตัวฝากระโปรงด้านบนนะครับเม็ดอาร์คสวยๆจากโรงงานเลยนะครับลูกค้าสภาพกิ๊บๆเลย นะครับกาวซีด้านบนนะครับ ซุ้มล้อด้านบนอยู่ครบเลยนะครับนะสภาพกิ๊บๆเลยนะครับตัวเทปพันสายไฟนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจนะพี่นะรีบมาจับรีบมา ได้เลยนะครับนะตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะลูกค้า ตอนเมษานะครับ หกเจ็ดนะครับสภาพสวยๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเช็คค่าแบตเตอรี่ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับก่อนส่งมอบนะครับถ้าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเราจะทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าทันทีเลยนะครับนะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ต่างๆนะลูกค้าบางจุดนะครับ mark จากโรงงานนั้นอยู่เลยนะฮะสภาพห้องเครื่องคือสวยมากๆนะครับนะพัดลมด้านหน้านะลูกค้า mark จากโรงงานอยู่ครบเลยและไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับสติกเกอร์ คิว อาร์ Code อยู่ครบเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะพี่นะรีบมาจัดได้เลยกับราคาเพียงแค่หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ โดมิดนะครับผมนะ ห้องเครื่องด้านล่างนะครับแห้งๆเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับตัวสายไฟนะครับอยู่ในสายขดสายถักแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับนะสภาพกริบๆเลยนะครับใครหาอยู่นะพี่รีบมาจัดรีบมาจองกันได้เลยนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ ตัวห้องเครื่องนะครับตัวสายถักตัวสายขดต่างๆนะครับ เนียนๆกริบๆจากโรงงานเลยนะครับใครหาอยู่นะรีบมาจัดได้เลยพี่กับราคาเพียงแค่หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเท่านั้นเองนะครับนะ ในส่วนของแผงการคำนวณด้านบนนะครับอยู่ครบนะครับมีรถตามการใช้งานตามปกตินะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับนะตัวเม็ดอาร์ตต่างๆสวยๆแบบนี้เลย นะสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับ PRERUNNER Double Cab นะลูกค้านะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมมาที่หลังการขายส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะและก็ที่สำคัญนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับลูกค้าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวนะครับทุกซอกทุกมุมนะฮะกับเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับ Prerunner Double Cab ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะฮะกับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม นะครับ สองสามสองห้าแปดสองศูนย์ นะครับเซลเบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปผมแล้วนะครับและสนใจรถนะครับแต่ว่าไม่สะดวกมารถตัวจริงนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม นะครับ สองสามสองห้าแปดสองศูนย์ นะครับ เซลเบิร์นนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ลูกค้าก็จะถามผมว่าแล้วที่จะมั่นใจได้ยังไงใช่ไหมครับว่ารถของน้องไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใช่ไหมครับเอากรณีแบบนี้ก็แล้วนะครับพี่นะกรณีซื้อไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับนโยบายของไฟแนนซ์นะครับนะเราต้องตรวจรถทุกคันนะครับ จากหน่วยงานกลางนะลูกค้านะซึ่งเป็นหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับในผลตรวจนะครับนะ ว่าผลตรวจจากเขาตรวจมาเนี่ย มีความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเรา co อยู่สามที่นะครับหนึ่งนะครับ One Two Car Inspection นะครับสองนะครับ Blue Inspection นะฮะสามบริษัทเลเวเนตนะครับหรือชี้กันเองนะครับซึ่งเป็นสามหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับในผลตรวจนะว่าผลตรวจของเขานะครับได้รับความยอมรับนะครับเกี่ยวกับตัวไฟแนนซ์นะครับว่าตรวจรถมีคุณภาพและก็ตรวจรถดีนะครับตรวจรถตรงไปตรงมานะครับนะซึ่งนะครับผมต้องนำผลตรวจนะครับหนึ่งในสามบริษัทนี้นะครับแนบเข้าไปในการพิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้าด้วยนะครับนะ ตอนลูกค้าเซ็นไฟแนนซ์นะครับถ้าไม่แนบเข้าไปนะครับทางไฟแนนซ์จะไม่พิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะว่าเราต้องมีการการันตีว่ารถของเราไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับให้ลูกค้าได้สบายใจส่วนลูกค้าที่ซื้อสดนะครับก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าผมตรวจให้เช่นกันนะครับนะ เพราะว่าซื้อสดก็ตรวจเหมือนกันนะพี่ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเดี๋ยวจะถามว่าซื้อสดแล้วไม่ตรวจให้เหรอแล้วเราจะมั่นใจได้ไงผมตรวจให้หมดนะครับไม่ว่าจะไปซื้อสดหรือซื้อไฟแนนซ์นะครับแต่ว่าซื้อไฟแนนซ์นะครับยังไงก็ตรวจนะแต่ซื้อสดเราก็ตรวจให้เช่นกันนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับผมนะ Prerunner Double Cab นะครับปี สองพันยี่สิบสองของคันได้หน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับนะช่วงล่างเป็น Super Flex Suspension แล้วเรียบร้อยนะครับมากับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมมีวารันตีหลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะและก็ที่สำคัญนะครับเรามีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับนะ รองรับนะครับให้กับลูกค้านะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือซื้อไฟแนนซ์นะครับลูกค้าสบายใจได้เลยว่าลูกค้าจะได้รถนะครับที่ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะและที่สำคัญนะครับใครสนใจนะครับนะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม นะครับ สองสามสองห้าแปดสองศูนย์ นะครับเซลเบิร์นนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลยนะครับนะก่อนจากกันนะครับผมเซเบิร์นนะครับฝากกดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปนะครับให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ผมนะฮะเซลเบิร์ดต้องลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ